ผมคนหนึ่งครับที่ชอบขับรถเดินทางไกลๆ สิ่งหนึ่งที่ขาดไปได้ก็คือ แว่นตาครับไม่ว่าจะเป็น แว่นกันแดด ขับตอนกลางวันหรือแม้กระทั่ง แว่นสายตาที่ขับตอนกลางคืนครับ โดยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับ กรณีที่เราใส่แว่นตา เนื่องจากว่าตัวนี้จะมีความหนักพอสมควรครับ ยิ่งเวลาเหงื่อออกแว่นตาจะตกขอบจมูก ทำให้เราพะวักพะวง ขับรถไปด้วย จับไปด้วย เพียงแค่เรามีซิลิโคนกันลื่นครับ ใส่เข้าไปในขาแว่นตา ใส่ได้ทุกขนาดครับ นี่ เลือกสีได้ตามใจชอบขึ้นอยู่กับว่าแว่นตาของเราเป็นโทนสีไหนครับ นี่ แค่นี้ครับ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่ ล็อกครับ ล็อกให้อยู่กับ ใบหูไม่ลื่น นี่ครับ ยึดให้ตึง ยึดให้ตึง แค่นี้ครับผม แว่นตาของเรา ไม่กระดุกกระดิกแล้วครับ นอกจากว่าเราจะมาจับออกนี่ ครับแน่นพอสมควรครับอยู่ประมาณนี้ครับ กรณีที่เราไม่ใช้ก็ให้เราดึงออก เก็บไปใส่กับ แว่นตาอันใหม่ ใช้ดีบอกต่อแล้วครับ ที่เกี่ยวหูสลับแว่นตา